สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกับช่องน้องอาเนยพี่น้อง ยามเช้าๆ กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำเพิ่นจอยเด้อ
เมนูเฮาก็คือก้อยกะปอมพี่น้อง แม่น้องอาเนยก้อยเองเนาะ แล้วก็แกงพะแนงหมูพี่น้อง สดกินโลดแกงพะแนงนะ แซ่บได้กินข้าวเจ้าเนาะ กินกับผักชีพี่น้อง แซ่บยามมื้อเช้าเนาะ เบิ่งแม่น้องอาเนยก็ไปซีมมันก่อน กินผักชีก็จะแซ่บ
ใช้ได้ลูก ให้ลูกได้เบิดเลย
เลี้ยงชาติไตปาดเขาแต่กี่จะบอดนี่นะสักพัก
ก็ได้นั่ง นั่งก็ได้ ได้ ได้ นั่งลูก น้องบิวเลือกมาอีกก็ได้ บางอันนะกล่องเออ สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าว
เอาเดี๋ยวป้อมพี่น้องเลย ปลาก็
เป็นไงแซ่บอยู่พ่อน้องบิว
ครับ เหลือเต็มที่แล้วผมมัก เฮาเนื้อเฮาบ่มักปานใด บ่ปานใด
แกงพะแนงหมู
ข้าวเหนียวเท่าละน้อย
เหนียว
เหนียวแห้ง
นั่งนี่บ่ แม่ป้อน แม่ป้อนบ่ กินก้อยปอมบ่แม่ป้อน กินแกงอันนี้เนาะ ต้องเอาผักใส่ละปากร้อยน้ำ เอาผักมา เผ็ดบ่ เผ็ดบ่ โอ้ย
เออ เออ โอ้ย มา เรามาให้กินเนาะ ไปเฮ็ดเวียกดีกว่า หาไปเฮ็ดกิน เออ คนละลายคือกันนะ เนาะ เพื่อนของยาวๆ โอ้ย
กิน กิน
เขาบอกไปเฮ็ดกินบ่ไปแล้ว
ยอดผักชี
เนื้อว่ามากี่เดือน เนื้อบ่ได้มาได้
เมื่อบ่มาไอ้เนย ใบเนย
ปะเนยอยู่ไปแล้วเหมือนกัน เนื้อบ่
มาบ่ เดี๋ยวอยู่เฮือน นั่นอยากมาเล่นอยู่ขี้ฝุ่นลายเลย ทางแดงเนาะ อ๋อ ขนตากระแดงเบิด มันแม่จำก็
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
มามา
มัมมัมมัม
อืม
มัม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  เจ็บไปแล้ว
แบบบ่
ไปมึง
อืม ลานลงเสือบ้างหน่อยบ่ เสือในหาย มามา อายเสือหน่อยอาย ปุ้ยปุ้ย เอาขาขึ้นมาลูก ปุ้ยอืม ยังตื่นมาเมื่อเช้าพังละหัวบ่
เอาแล้วไป
อืม
มันถึงแล้ว หน่อยหน่อย น้ำแตก เริ่มแตก ลองลอง น่าได้อ่ะ
โรงเรียนยาแหละ อิ่มเด้อ
เลยอ่ะ ไปพ่นดูดิ เด้อ
อืม
มาพ่นมา
<laughs> อืม
คันอาศัยยามมื้อแลงมันบัดบ่มีเวลาอาศัยแบบนั้นแหละ
กินข้าวเรื่อยๆแล้ว
ช่วงยามมื้อเช้าก็ ถ้าได้ มีบอลแล้วก็เฮ็ดไปนำมันก็มี
อืม
ก็คอยแล้วไปนำเออ
ช่วยกับยาขึ้น
เก็บไปเรื่อยๆเนาะ
เออ
อืม อืมอืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ก้อยกะปอม ไก่พญจอย อืม
เออเออ
มันตีเป็นดอก
เป็นไม่เป็นนะ
ใช่บ่เลย
แซ่บอืม อืม
ไม่เลี้ยงอย่างนี้เนี่ยขึ้นไปเพื่อนว่ะ
สุดยอดเลยลานยกโปะ
คือตัวว่าหน้าไป
โอ้ <laughs> เกือบ เกือบล่ม เอาติดมือ
เรื่องนั้นไปหาตัวเลือกสอง
เบี้ยวยา เอามานั่งนั่งเยอะๆ หลังจากกินข้าวแล้วพอน้องเดือนก็ขึ้นสูงอีกแล้ว ปูนก็สิเบิดแล้วบ่พอน้องเดือน
ยัง
เดี๋ยวปูนเบิดสิเอาให้เพิ่นพี่น้อง มื้อนี้ก็คือสิสุดอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ เพิ่นก็คือสิสุดอยู่พี่น้อง งานเร่งงานด่วนพี่น้องงานด่วนเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยก็เว้าไป เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า ยังเหลือทางนี้พี่น้อง ทางนี้ก็คือสิเป็นตอนแลงเนาะเพิ่นก็สิก่อขึ้น ตอนแลงกับมื้ออื่นนี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็คือสิแล้ว ขู่ปูนเพิ่นซองขู่เลยพี่น้องก็ตั้งเต็มอยู่เนาะ อ๋อพอน้องบิวมาแล้วบัดนี้ เชอไปพญายจอยก็ได้ ย่านมันย่านเต็มอยู่เนาะพอน้องบิวเนาะ
คาดว่าสิให้มันเต็มอยู่
ป้าด สุดยอดเลย
กินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็เข้าสู่เรื่องงานที่เก่าพี่น้องเลย
แม่น FC ย่องว่าป้าตัวสร้างสีมือสุดยอดเลยว่าซั่น เฮ็ดละเอียดแบบเยี่ยมเลย บ่ว่าแต่ FC ย่องเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่จอยก็ถูกใจแฮงที่สุด เพิ่นเฮ็ดนี่ บ่มีหม่องติเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดถูกใจขนาดว่าซั่น เฮ็ดละเอียด ก็สิได้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องไปแก้เฮือนมาน้องอาเนยก็ได้ <laughs> เพิ่นบอกว่าขนดินเข้ามาไว้เลยแม่น้องอาเนยว่าซั่นเตรียมเทพื้นว่าซั่น แม่นพอน้องอาเนยก็คือสิมามื้อแลงเลยพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิไปขายมันซะก่อนว่าซั่น แก่สรุปไทยมาน้องเคียนเพิ่นแล้วกกซีนเจ๊อ้อยบ่เจ๊อ้อยหรือเจ๊แอด
เดี๋ยวห้องซีเจแอน
แม่น กกซีใหญ่เขาพี่เลยพี่น้อง ขายมันซะก่อนจังสิมา จังสิมา เฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย เวียกหลายงานหลายเนาะทางใดกะ
แม่น
โอ้ อีกประมาณ 4 เลียนคือสิเต็มเนาะ
แม่นอยู่
เออ 4 เลียนคือสิโอเคพี่น้องเอ้ย
อ่อนไปนั่น
แม่น
แล้วสิมันอันนั้น
อ๋อ ปูนอยากแล้วไปบ่ คลิปนี้ก็สมมาพาควรเด้อเพียงเด้อ เฮาสิฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมเด้อเพียงเด้อ ว่าถึงขั้นใดขั้นใดเนาะ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โดย